ยามเบ็ดผ่านไปแล้วครับรอบที่หนึ่งเป็นไงนะบทสรุปรอบที่หนึ่ง
ก็โอเคอยู่ โอเคโอเคได้ไซส์ใหญ่ๆอยู่
<laughs> รอบที่หนึ่ง ถือว่าสำเร็จครับ big size ประมาณสี่ห้าตัว
ครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะไปสรุปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับโน่นโน่นขังไว้อยู่โน่นครับ มองเห็นไหมครับนะครับโป๊ะปะโป๊ะปะอยู่โน่นโน่นครับ เนี่ยอยู่ในมุ้งเขียวนะครับ นั่นแหละครับ
ไซส์โลเจ็ดโลแปด
เออ ขากลับนี่โอ้โหผมต้อง ได้ทำงานหนักนะครับอืม ทำงานหนักครับหิ้วปลา หนักโอ้โห เมื่อกี้รอบแรกที่เรามาไม่ได้ถ่ายคลิปเนื่องจากว่าผมต้องเสียบไส้เดือนให้นายแอดนะครับเดี๋ยวรอบกลับนี้ ผมจะถ่ายคลิปขากลับดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับนี่คลิปสองต่อจากคลิปที่หนึ่งเมื่อกี้นะครับนี่คลิปสองครับเราไปสรุปผลงานที่ต้นมะขามนาเลินอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะยามเบ็ดกลับคืนไปนะครับ รอดูผลงานไปเรื่อยๆกันแล้วกัน นะ ก็จะ ขากลับแล้วครับอ่าแอดดำหน้าไปแล้วครับ ขากลับครับนี่ครับตอนนี้โหอย่างตึงมากเลยเดี๋ยวค่อยสรุปอีกทีหนึ่ง เส้นทางเดินก็เดินริมห้วยครับ ริมห้วยมันก็จะมีทางทางริมห้วยมาทำไร่ทำนาอยู่ครับ อ่ะ แอดบอกให้สัญญาณว่าโอ้คันนี้ครับมาดูดูครับเห็นไหมครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ อ่าเห็นน้ำกระเพื่อมกระเพื่อมไหมครับ นี่คันนะครับปลาดุกครับพี่น้องครับตัวอย่างใหญ่เลยครับ อ่ะเนี่ยแตกขึ้นมาข้างบนก่อน นี่ครับปลาดุกครับนี่ครับนี่เอาอย่างใหญ่เลยครับ อ่าให้ดูไปพลางๆก่อนครับในนี้จะสรุปให้ดูอีกทีนึงครับมีสัตว์ใหญ่หลายตัวครับวันนี้ครับ เหยื่อเป็นไส้เดือนครับไส้เดือน อ่ะดูคันต่อไปครับ เอาละครับคันนี้ดึงครับคันนี้ดึงดึงดึงเอาลุ้นลุ้นลุ้น ปลาดุกครับพี่น้องครับโอ้โห เหลืองอ้อยเลยครับปลาดุกตัวนี้ครับ เอาครับช็อตเด็ดอีกแล้วครับพี่น้องให้ดูให้ดูครับอ่าให้ดูใช่ไหมครับปั๊มปั๊มปั๊มโอ้โห อ้าวมาลุ้นกันครับ ปลาดุกครับนี่การจับปลาดุกครับดูครับ big size ทั้งนั้นครับ อ่าคันนี้คันนี้ ลุ้นครับโอ้โห คันนี้ครับปลาคอน้อยครับปีหน้าตัวละโลครับอันนี้ครับ เอ้าคันนี้คันนี้ครับลุ้นๆครับโอ้ขึ้นมาแล้วนะครับปลาอะไรครับ ปลาดุกครับโอ้วันนี้หมานแต่ปลาดุกครับ อีกครับคันนี้ครับติดติดกันครับ เห็นคันมันจมจมดึงดูโอ้ปลาช่อนครับคันนี้ครับ
โอ้โห
โอ้โห มันมานะครับ โอ้โหพี่น้องครับตัวนี้ครับโอ้โหไฮไลท์มากเลยครับ
เหยียบ น้ำจะเข้าไหม
เออ สุดยอดโคตรพ่อโคตรแม่ปลาดุกครับเออรอดูนะครับ เห็นหัวมันเลยครับ โอ้ดูครับพี่น้องครับ พี่น้องครับไม่รู้จะบรรยายยังไงครับตัวนี้ครับเนี่ยส่องส่องไฟเสียดีๆดิจะเห็นชัดๆโอ้โห
ยอด ใหญ่กว่าทุกตัว
โคตรพ่อโคตรแม่ปลาดุก
น่าจะสองโลกว่า
ตัวนี้นี่ไม่ต่ำกว่าสองโลครึ่งนะครับตั้งแต่ใส่เบ็ดมาปีนี้เจอปลาดุกอันนี้คือบิ๊กอุยนะครับแต่มันใหญ่มากเลยครับโอ้โหพี่น้องครับ กำลังจะเอาปลาดุกยักษ์เข้าใส่ครับตอนนี้ก็จะ
ตรงนี้ ต้องใส่นั่นไป
เต็มอยู่เลยครับเออ
ใส่นู่นไป
อ่ะไม่เป็นไรมาใส่เข้าไปเลย สามนาทีห้าสิบเก้าวิ อ้าวช็อตเด็ดช็อตเด็ดอีกแล้วครับช็อตเด็ดอีกแล้วครับโอ้ปลาดุกครับ ปลาดุกปลาดุก อ้าวช็อตเด็ดครับช็อตเด็ดครับคันนี้ครับอ่ะ ขึ้นมาแล้วครับบิ๊กอุยสวยๆครับ อีกหนึ่งช็อตเด็ดครับปลาช่อนครับ จบ เบ็ดพอดีครับพี่น้องครับหนักมาก เนื่องจากว่ามันหนักมากเราว่าจะสรุปตรงนี้ ไม่ได้นะครับ สรุปไม่ก็เลยจะไปสรุปที่บ้านนะครับฝากดูคลิปต่อไปคลิปที่สามนะครับอันนี้คลิปสองคลิปที่สามช็อตเด็ดเป็นคลิปสรุปนะครับเป็นคลิปสรุปลองให้นายแอ๊กยกให้ดูครับ อ่ะวันนี้ครับนายแอดยกยกยกถุงปลาครับตั้งแต่ใส่เบ็ดกับนายแอดมาก็ วันนี้แหละครับที่ช็อตเด็ดมากๆเลยครับอ่ะเราจะไปสรุปกันที่บ้านอีกทีหนึ่งนะครับ